นี้นะคะ บ้านเมืองได้ เดินหน้ากันไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ข่าวสารเรื่องการมลพิษเนี่ยมากมายเลยค่ะ รวมแล้วก็จะทั่วประเทศไทยสำหรับสายตาที่สมใจได้ประสบพบเห็นมาก็เรื่องขยะมลพิษนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องมาติดตามข่าวสารของผู้ที่เข้าร่วมประชุมกันในวันนี้ค่ะ
มันมีความพยายามของกลุ่มอุตสาหกรรมไหมครับที่จะดูแลเรื่องขยะหรือเรื่องน้ำเสียหรือว่ามลพิษทางอากาศเพื่อจะแก้ไขปัญหาเพราะว่าเขาก็ได้เข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของนิคมอุตสาหกรรมเป็นส่วนหนึ่งของชาวชลบุรีเขาได้ทำอะไรสิ่งเหล่านี้บ้างหรือเปล่าครับ
จากการที่เฝ้ามองนะคะ ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วนะคะ จากเริ่มต้นที่ ได้เกิดการขายที่ดินนะคะ ให้พวกนิคมอุตสาหกรรมเข้ามาตรงนี้นะคะ จากปกติแล้วได้อยู่ที่เขตนิคมของ จังหวัดระยองนะคะ คือนิคม อุตสาหกรรมณปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ได้สร้าง สิ่งที่เขาเรียกว่าปฏิบัติตามข้อตกลงในการทำสัญญาในการสร้างนิคมอุตสาหกรรมเลยนะคะ
อืม
เพราะมลพิษก็เพิ่มขึ้นนะคะ น้ำที่เราเคยบริโภคในการอุตสาหกรรมก็เริ่มเข้าไปในตัวของนิคมอุตสาหกรรมแล้ว และตอนนี้ก็กำลังกระทบกระเทือนเรื่องไฟฟ้าอีกนะคะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชนอยู่ดีมีสุขนะคะ ตอนนี้ก็เดือดร้อนทั่วหน้ากันเลยค่ะ
อืม ความจริงก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับนะฮะคุณสุทธิธรรมเพราะว่า ความจริงเรามีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายเราก็มีขยะเยอะแยะนะครับแล้วก็ชุมชนก็ใหญ่ความจริงถ้าเราได้มีความตั้งใจจริงสักหน่อยเนี่ยเราน่าจะสามารถบริหารจัดการในระบบการจัดเก็บขยะการบำบัดน้ำเสีย จริงๆแล้วเนี่ยถ้านักการเมืองหรือว่ารัฐบาลเนี่ยจริงใจกับประชาชนเนี่ยสามารถที่จะบริหารสิ่งเหล่านี้ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวได้ความจริงขยะเนี่ย เท่าที่ได้ศึกษามานะครับถ้าบริหารดีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นต้นทุนซะด้วยซ้ำยังสามารถสร้างรายได้ได้แต่ความจริงน่าเสียดายว่าที่ทำไม ถึงไม่ได้คิดทำกันเลยนะครับไม่ทราบประเด็นอย่างนี้เนี่ยครับทางคุณสุทธิธรรมมองยังไงครับ
เรื่องราวของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยประชาชนรู้น้อยมาก
อืม
รู้ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ เพราะว่า พวกเรามักจะอยู่ด้านนอกนะครับแต่ว่ามันเกิดลุกเข้าไปในพื้นที่ที่เราอยู่ทำมาหากิน
อืม ครับ
และผมเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดระยองก็จริงแต่อยู่อำเภอแกลงนะครับ แล้วก็ บ้านอยู่ส่วนลึก
ครับ
ที่ทำสวน แต่ว่าเมื่อเข้าไปในตัวเมืองเนี่ย เห็นผลกระทบมากมาย แล้วก็คนที่รู้จักของคนจังหวัดระยองเนี่ยพูดถึงปัญหาหลายอย่าง นอกจากปัญหามลพิษแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องสังคมก็ไม่มีคนพูดถึง
อ่า ครับ
ปัญหาเรื่องน้ำเสีย การแย่งชิงทรัพยากรก็ไม่มีคนพูดถึง
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งปัญหาแรงงาน ต่างด้าวปัญหาประชากรแฝง
อืม
ซึ่งมันเป็นระบบของการที่รัฐไม่สามารถจัดการได้เพราะว่าการจัดการเนี่ยมันต้องให้เป็นระบบ
ครับ ครับ
เช่นว่าวันนี้เนี่ยถ้าประชากรเขารู้ตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยมีข้อมูลเนี่ยเขาก็สามารถจัดการได้ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องอากาศเรื่องน้ำหรือสารพัดเรื่องหรือแม้กระทั่งการศึกษาเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยเท่าที่ไปทำวิจัยทุกพื้นที่เลยนะครับประชากรแฝงเนี่ยเกินครึ่ง
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
จากมากกว่าประชากรจริง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยงบประมาณที่ลงมาของรัฐเนี่ยไม่สามารถจัดการอะไรได้
อ่าฮะ
สมมุติว่าที่ อำเภอหนึ่งนิคมพัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าประชากรเนี่ยโดยตัวเลขเนี่ยมีประมาณสัก 40,000 คนแต่จริงๆเนี่ยมันแสนกว่า
อืม
นะครับที่คนมาอยู่เขาบอกว่าระบบการศึกษาก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะเอางบประมาณที่ไหน
ครับ ครับ ครับ
มาเลี้ยงคนแสนกว่าคนหรือแม้กระทั่งแรงงานต่างด้าวจะจัดการกันยังไง
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือปัญหาจากแรงงานอุตสาหกรรมแย่งแรงงานจากเกษตรกรรมไปด้วย
อ่าฮะ อ่าครับ
นะวันนี้ไม่มีรัฐไม่มีการจัดการสิ่งเหล่านี้แล้วก็รัฐไม่ได้บอกเลยความจริงคืออะไร
อ่าฮะ ครับ
วันดีคืนดีมันระเบิดที่มาบตาพุดคนตายก็ไม่สามารถเข้าไป
ครับ อ่า
ดูแลได้
ครับ
อยู่ๆเนี่ยนั่งอยู่ที่บ้านมันระเบิดขึ้นมาจากปฏิกิริยาทางสารเคมีก็ไม่มีใครพูดถึง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือการปิดบังข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับแม้กระทั่งโรงงานอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยอย่าง
อืม
IRPC อย่างเงี้ยนะครับอยู่ติดชายฝั่งทะเล
ครับ
ก็เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลหรือตรวจสอบ
อืม ครับ
ทุกเรื่องเนี่ยประชาชนไม่มีส่วนร่วมเลยนะอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่
ครับครับโอ้ ครับ แหมขอบพระคุณมากเพราะว่าคุณอ้วนคุณสุทธิธรรมในฐานะที่เป็นนักวิชาการได้ทำวิจัยมาพอสมควรเปิดประเด็น มากมายนะครับทั้งสังคมแรงงานสิ่งแวดล้อมไปถึงการศึกษา และอะไรอีกมากมายซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นประเด็นซึ่ง เราคงจะต้องมาครุ่นคิดกันมากกว่านี้นะครับถ้าเป็นไปได้อยากจะขอคุณสมใจ ช่วยฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับว่าอยากเห็นอะไรจากการต่อสู้รณรงค์ในคราวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวขอคุณอ้วน สักสั้นๆนะครับ
ค่ะก็สมใจก็อยากเห็นในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ
สรุป
อยากจะให้ทุกฝ่ายนะคะ ช่วยจับเข่าคุยกันหน่อยนึงว่าในการที่ท่านทำลงไปในเวลาเนี้ยอนาคตน่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ ประชากรไทยเนี่ยจะเป็นยังไง สมใจเป็นห่วงมากที่สุดก็คือต่อไปเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมเข้ามามากขึ้นนะคะมลพิษเข้ามามากขึ้น ประชาชนที่เป็นคนไทยแท้ๆนะคะ คนไทย 100% เนี่ยจะกลายเป็นพวกโรฮิงญาหาที่อยู่ไม่ได้ เนื่องจากว่าเราหนีมลพิษเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ ขออนุญาตคุณสุทธิธรรมนิดนะครับ
นวลครับผมก็ <coughs> เหมือนกับจะตีบตันนะอายุก็มาก อยากจะหาที่สงบสงบอยู่ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยนะเป็นชาวสวนชาวไร่ แล้วก็นั่งเขียนหนังสือทบทวนความหลังให้ลูกหลานได้อ่าน
อืม
แต่ว่าวันนี้มันก็ทำไม่ได้อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยถ้าจะให้แก้ไขปัญหาประเทศเนี่ยผมมี
อืม
โจทย์อยู่ในใจตลอดเวลาเลย นะฮะ อำนาจ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดแต่อำนาจนั้นจะต้องเป็นอำนาจของประชาชนจะได้มาอย่างไรนะครับเมื่อประชาชนมีอำนาจเนี่ยมันก็จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดนะแม้กระทั่งเรื่องการวางแผนการจะจัดโซนนิ่งการจะดูว่าเขตไหนที่จะทำอุตสาหกรรมเขตไหนที่จะเป็นแหล่งเกษตรกรรมหรือแม้กระทั่งวิเคราะห์
อืม
ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศชาติบ้านเมืองเรามาทำได้หมดแล้วครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากเรียกร้องประชาชนด้วยแล้วว่าต้องเอาอำนาจคืนมาต้องกระจายอำนาจให้กับประชาชนให้ได้และให้ท้องถิ่นเขาจัดการตัวเขาเองนะครับ
อืม อืม อ่ามาขอบพระคุณมากเลยเพราะว่าคุณสุทธิธรรมพูดประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากจะทวงคืน สภาพแวดล้อมที่ดีจะทวงคืนเรื่องสมบัติชาติจะทวงคืนทรัพยากรสิ่งแรกที่จะต้องทวงคืนก็คือทวงคืนอำนาจทวงคืนอำนาจรัฐจากมือของนักการเมืองชั่วๆนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขอ กล่าวแทนประชาชนคนไทยเลยแล้วก็อยากจะขอบพระคุณผู้ที่ออกมาต่อสู้และยิ่งกว่านั้นก็คือทาง13สยามไทยนะครับโดยพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในฐานะประธาน มี พี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี อุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ พี่ไพศาลพืชมงคลนะครับที่ เดินทางเนี่ยครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยเดินทางแล้วมาสัมผัสกับปัญหาแล้วก็จะได้เห็นว่าท้ายสุดเนี่ยคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ถูกรังแกยังไงนะครับอันนี้ก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งของ การเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ใน รายการ สำคัญของทาง13สยามไทยในโอกาสนี้ผมก็เลยขออนุญาตขอบพระคุณ แกนนำนะครับที่จัดให้เกิดเวทีในวันนี้ขอขอบพระคุณ ชาวจังหวัด ภาคตะวันออก8จังหวัดนะครับแล้วก็ชาวพวกเราที่มากันจากกรุงเทพมาจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เพื่อมาสนับสนุนและให้กำลังใจแล้วก็ขออนุญาตขอบพระคุณ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของสภ.แหลมฉบังนะครับ ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับที่ได้ช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกแล้วก็ให้การอารักขาด้วยนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็ ขอขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ กราบเรียน แกนนำที่ เป็นผู้จัดการชุมนุมคราวนี้นะครับ ดร.สมนึกหรือว่าอาจารย์เขียว แล้วก็ คุณอ้วนสุทธิธรรมนะครับ แล้วก็มี คุณเล็ก ที่อุตส่าห์ขนคนมาจากระยองมาช่วย แล้วก็ อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษ วันนี้ทาง ทีวีของประชาชน นั่นคือ 13 สยามไทย โดย พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน ท่านได้ส่งทีมมาเพื่อบันทึก เทปการชุมนุมวันนี้ และจะนำไปเผยแพร่ ในรายการของ 13 สยามไทยนะครับ แล้วก็ขอ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ชาวตะวันออก 8 จังหวัด นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาจากเห็นว่ามาจากพิจิตรก็มี นะครับมาจากกรุงเทพก็เยอะนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่าน วันนี้ผมคงไม่รบกวนเวลามากมายนะครับจากท่าน อยากจะพูดอะไรแค่ 2-3 ประเด็นเท่านั้น ประเด็นแรกที่อยากจะบอกก็คือ ทั้งรู้สึกตื้นตัน รู้สึกปลาบปลื้ม และขณะเดียวกันก็รู้สึกรันทดเหลือเกิน ปลาบปลื้มที่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องมารวมกันนั้น แล้วก็แสดงพลังของประชาชน แสดงพลังของคนตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งไม่ยอมให้อำนาจทางการเมือง ซึ่งทรงพลังย่ำยีคนตัวเล็กตัวน้อยอีกต่อไป วันนี้ เรา ชาวบ้านชาวช่อง ได้มาต่อสู้กับ สิ่งชั่วร้ายที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ได้ทำไว้กับเรา เราออกมาต่อสู้ กับนายทุนเจ้าของอุตสาหกรรม ซึ่ง ใช้นิคมอุตสาหกรรมเป็นที่สร้างความร่ำรวยให้กับคนไม่กี่คนไม่กี่ตระกูล แล้วเอาขยะพิษ เอามลพิษทางอากาศ เอาน้ำซึ่งเต็มไปด้วยมลพิษ เอาน้ำที่เต็มไปด้วยสารเคมี มาทิ้งให้เป็นมรดกตกทอดต่อประชาชนชาวชลบุรีแหลมฉบังและ ชาวภาคตะวันออก 18 จังหวัด วันนี้คนตัวเล็กตัวน้อยได้ยืนหยัดขึ้นมา นั่นคือความปลาบปลื้มของผม แต่ขณะเดียวกันก็รันทดใจเหลือเกิน เพราะว่าในการต่อสู้แบบนี้ คนตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งออกมาปกป้องสิทธิ์ของคน 65 ล้านคน ทำสิ่งดีให้กับประเทศชาติและบ้านและเมือง สร้างอานิสงส์และกุศลกรรมให้กับพี่น้องคนไทยทั้ง 65 ล้านคน แต่ท้ายสุด จะต้องมาจบ ชีวิตลง ด้วยฝีมือมาร ขอพวกเราแสดงความคารวะต่อดวงวิญญาณของผู้ใหญ่ประจบ จาก หนองแหน เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ก็ยังดีใจ ที่ว่าไม่มีใครถอยเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนออกมาต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมไทย นั่นเป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือ วันนี้ ท่านไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง วันนี้พวกเราจากทุกทั่วสารทิศมาช่วยชาวแหลมฉบังต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายกับท่านทุกอย่าง ท่านไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว วันนี้ผมเห็นพี่น้องที่มาจากมาบคา ระยอง ซึ่งเพิ่งเจอปัญหาแบบเดียวกับท่าน ที่มาบคาและมาบตะพุธ ผมเห็นพี่น้องที่มาจากประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งได้รับรู้ถึงพิษสง ของการรังแกของอุตสาหกรรมและเศรษฐีนายทุนที่เราเรียกรวมๆกันว่าทุนสามาน เห็นกันแล้วที่บ่อน